พี่น้องก็มาแต่ตลาดเด้อพี่น้องเลยได้หลายอย่างผัก ผักหลายอย่างไปตลาดไปซื้อแนวมาเฮ็ดกินได้ หอยแครงหอยแมงภู่เด้อพี่น้อง นะคะกรอบๆนะคะทุกคนหลายอย่างอะไรไปเมื่อนี้กันนะพี่น้องจ๋า ได้กุ้งได้ปลาหมึกนะคะ ที่หนึ่ง ที่หนึ่งหอยนะคะทุกคน ฟ้าใสคนลวกหอยแครง แล้วเราบลูกขึ้น แล้วเราบอกพอแล้วพอแล้วมันสิมาซุกข้างนอกเลย อันนี้ล่ะใส่นี่เลย มันสิบลวกโดนเลยลูกมันแล้วมันก็อามันแล้วมันปากมันอ้าแล้วนั่นก็ทำมาซุกแล้วล่ะมันฮ้อน บัดนี้นะ ถ้าเบิ่งมันสิซุกแล้วบัดนี้ แกะเบิ่ง นั่นเด้ เออพอดีละแกะได้ยัง บัดนี้ก็สิข้างหม้อหนึ่งนะ ข้างหม้อหนึ่งแม่สิ หนึ่งอันนี้ได้บัดหอย หอยแมงภู่ทุกคนค่ะสองโล หอยแมงภู่หอยแมงภู่ พอดีแล้วลูกซ้ำนี้ก็ยังว่า พี่น้องซุกแล้ว พอดีแล้วลูกอืมพอดีแล้ว อีล่ะเอามาหนึ่ง ข้างมาหนึ่งเลยจะจะอัน จะข้างอันนี้เลย ที่หนึ่งหอยทุกคน หนึ่งหอยแมงภู่ แคบคนครัวส่วนเดือนก็แคบแคบเอาอีล่ะเฮ็ดจังใดนี่เอาไปไว้ใส่แล้วลูก
อีหยังอันนี้
จักอีหยังหรอกนะลืมละ ล้างใส่นี้ เอามวยมาให้แม่เลยเด้อเอามาหนึ่งข้างเลย ล้างใส่นี้มันต้องดึงนะ อันนี้มันกินบ่เบิดหรอกลูกหลายโพดแม่ว่าเอาล่างใส่ตู้ไว้ทางหนึ่งมื้ออื่นนะมะ ได้บ่ ใส่ตู้เย็นไว้ เอาหนึ่งไว้เอาไว้ถ้ากินหนึ่งมื้ออื่นนำทุกคนมันหลายโพดเอาไว้จะถุงนึง แช่ใส่ตู้เย็นไว้อะ โหระพาลงโหระพาใส่กำเดียวก็พอเด้อลูก เอาไว้ใส่กำเดียวก็พอ เอาน้ำใส่หม้อนึ่งหรือเปล่า
ใช่ละ
ไปเบิ้ง ไปเบิ้ง น้ำเก่าอะ น้ำเก่าเลยน้ำใหม่
น้ำเต้าเป็นยัง
หอยใหญ่ๆหอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆเลยทุกคนเอามวยมาป่ะเนี่ยมวยมา เอาใส่หม้อ ใส่โหระพาใส่ ล่างใส่เลยพี่น้องเลย โหระพาก็ใส่ไว้เรียบร้อย
จักบาทเนี่ยเขาได้อะไร
ร้อยหนึ่งสองโลร้อย ใหญ่ๆหอย แมงภู่งามๆทุกคนค่ะ ใหญ่ๆไปเลยนะคะ หน่วยใหญ่อะไรเด้อ บ่แพงเนาะหอยแมงภู่ เพราะว่าเพราะว่ามันหน่วยใหญ่ทุกคนมัน ไซส์ใหญ่อยู่ ไซส์ใหญ่พี่น้องมึงเนาะ สองโลร้อยก็พอซื้อเด้อพี่น้อง
โคตรหลาย
ล้างอีกรอบ ล้างอีกรอบทุกคนเพื่อความมั่นใจ ล่าเอาถุงนี้ไปไว้ในตู้ไม่รู้ หอยแมงภู่เขานี่ เอาไปไว้แล้วตัวนี้ อ่ะ ข้าวเดียวก็สุกหนึ่งหอยแมงภู่ข้าวเดียวก็สุกบ่ได้สุก ไม่ได้ใช้เวลานาน แป๊บเดียว เอาเรียบร้อยพี่น้องนะคะ ล้างอีกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่หม้อหนึ่งเลยทุกคน ข้างหม้อแล้วนุผ้าใส่ข้างหม้อไว้แล้ว ไฟแห้งหมดไฟลง มาล้างผักพี่น้องเฮาบัดนี้ ผักกรอบสลัดกรอบ เมี่ยงขนมจีนนะทุกคน ใส่ถาดใหญ่เลยผักเฮา อันนี้ก็ล้างมาทันล้างพี่น้อง สลัดกรอบ โบเบิร์ดดอกหัวนึงนี่สาวเดือนซี ลีเอาจักหน่อยก็พอทุกคนนะ เพราะว่า มันจะไม่หมดนั่นแหละทุกคนค่ะ เบิ่งแล้ว นะมันละมันหัวใหญ่เด้พี่น้องหลาย อ้าวเอาใส่ไปน้ำกันโลด เหลือก็จังว่าเหลือเนาะ เรียบร้อยทุกคนค่ะเรียบร้อยหอยแครงเรียบร้อยแล้วนะคะ ลวกแบบปีทุกคนนะบ่ให้มันบ่ให้สุกคักหลายเนาะพี่น้องเนาะ นะคะเข้ากันเรียบร้อยแล้วรอแต่หนึ่งหอยแมงภู่นะคะ ทุกคนค่ะนะ ข้างอยู่พี่น้องข้างหม้ออยู่นะคะ มามาล้างถ้วยล้างชามพี่น้องจ้า ล้างถ้วยล้างชามมาเนี่ย ถ้วยชามมาใบเดียว
ครับ ครับ คอครับ
ฮะไม่อย่างก็ลูก
คออะครับ คออะครับ คออะ
เรียบร้อยทุกคนนะคะ นี่ขนมจีนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแกะใส่อันถาดไปเลยเนาะ น้ำจิ้มอ่าได้แล้วพี่น้องน้ำจิ้มก็ได้ ใส่ถาดไปเลย นะจ๊ะผักกระไหลเอาไปโลดพี่น้องคันเรือก็เสียไว้คือเก่า ขนมจีนเขาจะใส่แบบนี้ไป กินสามแม่ลูกทุกคน อ่ะ โอเคทุกคนค่ะ เรียบร้อยนะคะ คลิปนี้ก็ได้ นะคะรอหอยแมงภู่นะคะ ทุกคน เอาไม่ได้สาวเดือนลาพี่และน้องไปก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ